ดีครับ สวัสดีตอนเช้า ช่วงนี้เวลาหกโมงห้าสิบเอ็ดนาที หกโมงห้าสิบเอ็ดนาที วันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหก วันอาทิตย์วันนี้นะฮะ ใกล้เชียงเดือนแล้วครับผม <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนิดหน่อย คลิปวิดีโอนี้ผมจะมา เล่าเรื่อง เพื่อนร่วมงานก็ดี ไปเจอเพื่อน ต่างวันต่างเมืองต่างแดนก็ดี คือว่าเรา เราทำงานทำงานนั่นนะเราไม่ได้อยู่ที่เดียวเนาะ เราไปไปมามา ไปเจอเพื่อนหลายคน ไปคุยกับเพื่อนหลายคนเอ้ยเพื่อน เขาห่างกัน สองปีสามปีนี่วะ มึงได้อะไรบ้าง มึงตั้งตัวตั้งหลักได้หรือยังประมาณนี้ ไปเจอเพื่อนหลายคนก็ บางคนก็ยังอยู่เหมือนเดิม บางคนก็ <coughs> บางคนก็มี มีเงินกินเงินใช้เงินเก็บมีบ้านมีรถพร้อมกันนะฮะ ในการทำงาน ก็จะไม่เหมือนกันนะบางคนก็ทำงานดีทำงานดีได้เงินดีเก็บเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง แล้วจะไม่ค่อยไปเที่ยวไหน ไม่อยากไปเที่ยวไหนถ้าไม่จำเป็นนะ ถึงเวลาไปเที่ยวก็ ปีใหม่ไทยมั่งสงกรานต์มั่งอย่างนี้ อย่างนี้ เขาไปเที่ยวกันนะ คือ บางคนอ่ะนะมันกินกินเที่ยวเที่ยวอ่ะเงินไม่จะไม่ค่อยรู้จักเก็บนะ ได้เงินมาแล้วก็ไปเที่ยวไปแอว ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ เงินก็เสี่ยงเยอะ ค่าใช้จ่ายก็ยิ่งสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นให้ให้เรา ทำงานแต่ละปีเนี่ยนะฮะมันเหนื่อยแค่ไหนมัน มันมีเงินเก็บเงินใช้อยู่ไหมอย่างเงี้ย ถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้ครับนะอยู่ได้ ถ้าเราทำ ทำไปกินไปอย่างเงี้ย ไม่มี ไม่ไม่ค่อยมีเงินเก็บหรอกนะ ไม่ค่อยมีเงินเก็บ ถ้าเรา เราทำงาน ทำงานแต่ละวันแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ไม่ไปเที่ยวไหนแล้วก็มีเงินเก็บ เดือนต่อเดือนปีต่อปีแล้วก็มีเงินเก็บ หลักหมื่นหลักแสนเขาสั่งเป็นอ่า ก็ได้นะอ่าหลักหมื่นหลักแสนก็ ก็อาจจะได้อยู่ ถ้าเราไม่ไปเที่ยวไปไปเที่ยวไกลแต่ถ้าไปเที่ยวไกลเรา นั่งรถขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องนี่โอ้เงิน หมดไวนะอ่าหมดไวถึงไม่ว่าเรา ทำงานค่าแรง เยอะเท่าไหร่เราขยัน เราขยันเท่าไหร่ อ่าเราเงินอ่าเราเก็บมากแค่ไหนก็เงินก็จะไม่ค่อยเหลืออ่าเพราะว่าเงินที่เราทำมาเก็บมานั้น อ่าเพราะเราเราเอาไปใช้จ่าย นะก็คงจะมีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ